วันนี้มาพบกับช่องเตอรี่ชาแนลกันอีกแล้วนะคะ วันนี้หนูมาเล่นเกมกระโดดถูกตามที่เขากำหนดกันนะคะ หนูกำลังกระโดดไปที่เขากำหนดข้างบนตรงนี้เลยค่ะ ข้างบนสุดอ้าวตายเลยนะคะ ตอนแรกหนูได้เป็น200 300นะคะ แต่ตอนนี้เอาไข่ไปหมดแล้วค่ะ ก็เลย จบค่ะ เหลือคะแนนก็แค่4แล้วนะคะ เราต้องทุกคนเห็นกล่องของขวัญไหมคะ เราต้องรอกล่องของขวัญนะคะ ให้ถ้ามันมีคำว่ารับนะคะ ก็แปลว่า เราจะได้คะแนนเพิ่มอีกเท่าไหร่ เขาก็จะลุ้นให้เรานะคะ เราจะได้เป็นอันดับหนึ่งหรือเปล่านี่นะคะ เขาก็กำลังเลือกให้เราอยู่เนอะตอนนี้หนูกำลังกระโดดไปที่ที่เขากำหนดนะนี่ หนูมีสปริงเพราะว่าหนูตอนนั้นหนูชนะถึง60ค่ะ หนูก็เลยได้ซื้อสปริงมาอึ๊บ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 โอเคค่ะ หนูกำลังได้เป็นคนที่หนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้กระโดดไปถึงได้รางวัล ได้อันดับหนึ่งเลยค่ะ ได้5แล้วนะ เดี๋ยวหนูก็จะไปกดไข่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะเลย ตรงนี้เขาก็จะบอกว่าฟักนะคะ เราก็ต้องกดไป แล้วเราก็ต้องกดตัว E หรือตัว R กันนะ งั้นกดตัว E ดีกว่าค่ะ นี่ไง โหได้เป็นน้องสุนัขนะคะ นี่ค่ะ ก็คือตัวที่หนูได้น้องสัตว์เลี้ยงมานะคะ โอ้โห เยอะมากเลยค่ะ โอ้โหแป๊บนึงนะคะ ขอปิดก่อนค่ะ โอเคค่ะ มาเริ่มเข้าแข่งกันแล้วนะคะ นี่ค่ะ กระโดดไปเลยค่ะ กระโดดนะคะ กระโดดนะคะ ทำไมกระโดดคือตายนะคะ โอเคค่ะ มาถึงแล้วค่ะ โอ้โห มีเพื่อนมาถึงตั้ง3คนเลยนะคะ คือหนู แล้วก็เพื่อน แล้วก็เพื่อนนะคะ ท่านจะมาอันนี้กับหนูนะคะ เพราะว่า เพื่อนชอบตามหนูมากเลย3คน 2คนนี้นะ ก็เป็นเพื่อนหนูนะ แต่เขาไม่ได้มาหาหนูนะ นี่ค่ะได้อันดับหนึ่งอีกแล้วนะคะ โอ้โห นี่ไงคะ เขาเขียนบ้านหนึ่งแล้วก็มีรับตรงกล่องของขวัญใช่ไหมคะ แล้วก็กดเข้าไป แล้วเราก็กดตรงของรางวัลที่หนึ่งเลยนะคะ และเราก็จะได้เป็น2แล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังมาเล่น ของเล่นที่เขามีให้กันเถอะค่ะ ถ้ามันปีนทองนะคะ แปลว่า คุณได้รับ บวก1 ชนะนะคะ หนูกำลังเปลี่ยนตัว อันนี้คือตัวหนูธรรมดานะ หนูกำลังเปลี่ยนตัวได้ด้วยนะ นี่ก็คือตัวหนูธรรมดาและนี่ก็คือตัวที่หนูชอบมากเลยนะคะ ก็คือตัวสวยๆนี่เลยค่ะ แต่หน้าเขาออกจะ ไม่ค่อยดีนะคะ โอเค อุ๊ย เขาให้ไปเลือกด่านนะคะนี่ค่ะ มีเลือกบิสเตอร์บีด้วยนะคะงั้นหนูกดบิสเตอร์บีงั้นค่ะ และหนูก็ต้องกระโดดข้ามนะคะ แล้วก็ต้องกดเดิน แต่ถ้ามันไม่เดินก็ไม่เป็นไรค่ะ มันอาจจะมาถึงข้างหน้าได้เร็วนะคะ ตอนนี้หนูกำลังเข้าเกมแล้วค่ะ หนูเข้าเกมแล้วนะคะ ทำไมเพื่อนถึงวิ่งเร็วจังเลยอะคะ ถามเพื่อนหน่อยสิคะ กระโดดไปเลยค่ะ ชึบชึบชึบเพื่อนไม่รู้เลยนะคะ เพราะว่า โอ้โห เพื่อนวิ่งได้เร็ว เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวไปตัวนั้น แต่สปริงมันน่าจะหายนะคะทุกคน เพื่อนได้อันดับหนึ่งเลยค่ะ โอ้โห เพื่อนเก่งสุดๆไปเลยนะคะเนี่ย กระโดดเข้าไปเลยค่ะ ได้อันดับสองนะคะ โอ้โห เราก็เก่งเหมือนกันนะคะเนี่ย โอ้โห เราจะรับของรางวัลอีกแล้วนะคะ เราได้อีกหนึ่งนะคะ โอ้โห ได้ไป5เลยนะคะ ของรางวัลเนี่ยค่ะ โอ้โห โอ้โห กระโดด กระโดดใหญ่เลยอะค่ะเราอะ โอ้โห เพื่อนกดไข่สีอันนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้ทำง่ายที่สุดเลยค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น โอ้โห ต้องใช้โบนัสนะคะ ส่วนอันนี้ก็ต้อง ชนะ7รอบนะคะ ส่วนอันนี้หนูเคยได้อันนี้เลยค่ะ คือ <coughs> ขอโทษนะคะ หนูได้45ได้40ได้35ได้30ได้อ้าวได้25นะคะเมื่อกี้ เราจะวิ่งเร็วกว่าเพื่อนเลยนะคะ ถ้ากระโดดมันก็ไม่ได้เรื่องแล้วค่ะ เพื่อนเร็วมากเลยค่ะบอกเลย อ้าวตายเลยนะคะ เขาเขียนว่าคุณตายนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเล่น ไม่ตายเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าเล่นเลยนะคะ นี่ค่ะ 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 เนี่ย โอ้โห กระโดด โอ้โห ตายเลยนะคะ เกมนี้ เกมร้ายสุดๆไปเลยนะคะ ตอนนี้หนูกำลัง เล่นเกมอยู่ค่ะ คือมีเพื่อนมาเล่นด้วยนะ เดี๋ยวเราจะเชียร์เพื่อนนะ เชียร์อยู่นะคะ โอ้เพื่อนยังมาไม่ถึงเลยค่ะ เพื่อนไม่มีสปริงเพื่อนก็เลยไม่เร็วนะคะ แล้วเพื่อนจะวิ่งกลับอ้าอู้เอ๊ะอุดไปเลยนะไปเลยค่ะ ตอนนี้หนูหยุดก่อนนะคะ โอเคค่ะไปกันเลยอู้เราได้รับหนึ่งแล้วนะคะ จะได้เป็นเท่าไหร่นะ โอ้โหได้เป็น8เลยนะคะ เพลงสนุกมากเลยค่ะ โอ้โอ้จะตายจะตายโอเคค่ะ เรากำลังเล่น ไม่รู้เรื่องอยู่นะคะ อ๋อหนูรู้ว่าทำไมเพื่อนถึงวิ่งเร็ว เพื่อนใช้สารตัวนั้นมันเป็นตัวช่วยค่ะ เขาเอาไก่ใช่ไหมคะ ไม่เอาค่ะ ไม่ติดตั้งดีกว่า นะคะ ตอนนี้ เรากำลังจะได้ไปเล่นเกมแล้วนะคะ หนูกำลังจะรีบวิ่งไปกดนะคะ ไปกดค้างนะคะ หนูไม่อยากให้สปริงหนูหายมิสเตอร์บิ๊กค่ะ อ้าว เพื่อนไปเอา robux ใช่ งั้นเดี๋ยวหนูเอา robux ค่ะ ตอนนี้หนูกำลังเล่นเกม roblox เพื่อนกระจก ครบ ก็เขียนคำว่าพบนะคะ อ้าว มันเป็นหน้าแบบเนี้ยค่ะ ต้องเสีย robux นะคะ อ้าว เพื่อนที่อยู่ข้างหน้าเราตายเลยนะคะ เพื่อนวิ่งไม่ทันค่ะ แต่เพื่อนวิ่งเร็วอยู่นะคะทำไมเพื่อนถึงตายเหรอถามเพื่อนหน่อยดีกว่า เดี๋ยวเราพอเราชนะแล้วเราไปถามเพื่อนดีกว่านะคะ โอ้โห ตอนนี้ทุกคนรีบกระโดดมาเลยนะคะนี่ ตอนนี้เราได้อันดับหนึ่งเลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังรอ โอ้โห เราได้9คะแนนเลยนะคะ ตอนนี้หนูกำลังไปเล่นอะไรนี้ <laughs> ตอนนี้หนูกำลังไปเล่นของเล่นที่เขามีให้นะคะ ตอนนี้เออเหอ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  เกมจบแล้วนะคะ แต่ว่ามีคนตายเยอะ หนูชนะกับเพื่อนนะคะ เพื่อนได้อันดับ2หนูได้อันดับ1เลยนะคะ ตอนนี้หนูดีใจมาก เรื่องที่หนูได้อันดับ1นะคะ ตอนนี้ โอ้โหเขามีให้หมุนด้วยนะคะ นี่ลืมบอกไปเลย เขามีให้หมุนดูซิเราหมุนได้ไหมตรงนี้นะคะ ตรงสีฟ้าเนี่ยค่ะ เขาจะบอกว่า0ใช่ไหมคะ แต่ว่าเราไม่มีการกดแล้วค่ะ เราต้องรอให้มัน2ก่อนนะคะ ถึงเราจะกดได้2ครั้งค่ะ แต่ถ้าเป็นเลข1เราก็จะกดได้1ครั้งนะคะ โอ้โห ตอนนี้ได้เริ่มเกมแล้วค่ะ โอ้โห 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 เพื่อนที่เขาวิ่งเร็วเขาไปนู่นเหรอคะ เพราะว่าเขาลืมเหรอคะ เขาลืมเล่นเหรอคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราวิ่งดีกว่าเลยพอเราถึงเส้นชัยแล้วเราไปเชียร์เพื่อนดีกว่า ดีไหมคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เรากำลังวิ่งไปแล้วนะคะ โอ้โห เรามาเชียร์เพื่อน เรามองด้านล่างเลยเราก็เชียร์เพื่อนวิ่งตามเพื่อนไปเลยดีกว่าค่ะ เพื่อนจะชนะหรือยังนะคะ โอ้โห เพื่อนมาอยู่ด้วยกันเลยนะคะ ใช่เพื่อนมาอยู่ด้วยกันเลยหรือเปล่าคะ น่าจะไม่ใช่แล้วนะคะ แล้วทำไมเราถึงได้ อ๋อ เพื่อนไปอยู่ด้วยกันและเพื่อนก็ชนะด้วยกันค่ะ ยินดีด้วยนะคะ คนที่ชนะค่ะ แต่คนที่ไม่ชนะก็ไม่เป็นไรนะคะ มีรอบหน้าให้เล่นอีกตั้งเยอะเลยค่ะ อ๋อ ทุกคนมาบอกหนูว่า ได้สปริงมาจากที่ไหนเหรอคะ นี่เลยค่ะ ถ้าเราได้60แล้ว ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเราได้60แล้ว เราก็เข้ามาที่ตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็เลื่อนดูหาสปริงนะคะ พอเราเจอสปริงแล้ว เราก็ จะกดไปที่สปริง ถ้าเขามีคำว่าซื้อ แปลว่าเราก็กดเข้าไปซื้อเลยนะคะ อะไรพอ ซื้อเสร็จแล้ว ถ้าเขามีคำว่าไม่ติดตั้งเราห้ามกดนะคะ ไม่งั้นสปริงมันจะหายไปเลยค่ะ งั้นเราไปเล่นกันต่อเลยค่ะ นี่ค่ะกระโดดไปแล้วนะคะ นี่โอ้โห เพื่อนมีเยอะมากเลยค่ะ ตัวการ์ตูนเนี่ยโอ้โห เพื่อนมี Robux ด้วยนะคะ คนนี้ มีสีเขียวสีแดงเลยค่ะ พอเพื่อนหยุดก็สีมันจะออกไปเลยนะคะ เพราะว่าสีมันจะเข้าตัวเราค่ะ โอ้โห ตอนนี้หนูกำลังกระโดดเล่นด่านมั่วๆซั่วๆอยู่นะคะ ตอนนี้ โอ้โห ตอนนี้หนูเกือบตายไปแล้วค่ะ เอาสปริงออกก่อนนะคะ โอ้โห เราเอาสปริงเข้าแล้วค่ะ นี่ค่ะเขาเขียนว่าดิสนีย์นะคะ เราต้องไปอยู่บนที่เขาเขียนว่าดิสนีย์นะคะ ตอนนี้เราอยู่ข้างบนที่เขาเขียนคำว่าดิสนีย์แล้วนะคะ ตอนนี้หนูกำลังกระโดดไปนะคะ เพราะว่าหนูรู้จังหวะค่ะ หนูกำลังกระโดดไปให้ถึงที่เพื่อนกำลังจะกระโดดไป โอ้โห ตายเลยนะคะ เพราะว่า หนูกระโดดไปจะหาเพื่อนไงคะ และหนูก็ กระโดดไม่ทัน หนูเลยว่าหนูไม่ได้มี Robux เยอะเหมือนเพื่อนนะคะ หนูก็เลยวิ่งไม่ทันเพื่อนเลยนะคะ โอ้โห เพื่อนเก่งสุดๆไปเลยค่ะ ตาแรกก็ไม่รอดเลยนะคะเมื่อกี้ โอ้โห เกือบตายไปเลยทีเดียวนะคะ โอ้ย งั้นเราไม่ต้องไปสนเราหรอกค่ะ งั้นเราสนเพื่อนดีกว่าค่ะ งั้นเดี๋ยวโอ้โห แค่ตาแรก แล้วเราจะดูเพื่อนนะคะว่าเพื่อนอยู่ไหนกัน เพื่อนอยู่ไหนนะ เราสายตาดีหรือเปล่านะ เพื่อนอยู่ไหนเนี่ยอ๋อ เพื่อนอยู่โน่นแล้วค่ะ เพื่อนวิ่งลอยได้อะค่ะ เพราะอะไรอะคะ เพื่อนเก่งสุดๆไปเลยเด็กชารุ เขาเก่งเพราะ เข้าค่ะเข้าค่ะ เข้าค่ะเข้าค่ะ งั้นเรามาเล่นของตัวเองดีกว่าค่ะ โอ้โหเพื่อนตายแล้วนะคะเมื่อกี้หนูเห็นแบบเวบเนอะ บัดดี้ เดี๋ยวเราจะไปยืนบนถ้วยรางวัลนะคะ เดี๋ยวเราจะไปยืนบนถ้วยรางวัลนะคะ ไปเลยค่ะ เกมจบแล้วโอ้โหเราตายก็ดีเลยค่ะ เราจะรีบไป เปลี่ยนด่านนะคะโอ้ โอเคอันนี้ก็ กระโดดข้ามนะคะแล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ามันไม่เดินก็ไม่เป็นไรนะคะ โอเคค่ะโอเคค่ะโอเคค่ะขอเข้าได้ไหมคะ ขอเข้าหน่อยค่ะอ๋อ ยูอะไร ยูทูบเบอร์เหรอ เราอยากได้พี่เก๋ไก่อะทำไมมันไม่มีมาพี่เก๋ไก่เลยอะ โอ้โหเพื่อนมีสปริงด้วยนะคะเมื่อกี้ค่ะคนเมื่อกี้นะคะ มีสปริงเหมือนเราเลยนะคะแล้วเขาก็มีโบนัสเยอะมากเลยนะคะถึงเขา ไม่มีสีแดงเนี่ยค่ะ เพื่อนคนนี้นะคะ เราต้องได้เป็นที่หนึ่งเย้นะคะเย้มากเลยค่ะโอ้โห โอ้โห โอ้ยตอนนี้เราได้11แต้มแล้วนะคะตอนนี้หนูกำลังจะมาบอกทุกคนว่าหนู ได้รับของอีกแล้วค่ะนี้ค่ะ กดเข้าไปที่รับเลยนะคะโอเคค่ะ โอเคค่ะ เราได้เป็น16เลยนะคะตั้งแต่11กลายเป็น16เลยนะคะ เรากำลังจะแอบเพื่อนนะคะให้เพื่อนตกใจได้นะคะ เพื่อนตกใจเลยค่ะ อ้าว อุ้ยอ้าว ลืมไปเลยนะคะว่าเราเล่นเกมอยู่อะค่ะไม่งั้นหนูก็กระโดดมั่วไป ปวดหัวเลยนะคะตอนนี้นะคะ โอ้โห ตรงนี้ทำไมหนูกำลังใช้มือเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยโอ้ โอ้ยเอาค่ะ <laughs> หนูเป็นอะไรมาคะเนี่ย กระโดดไปเลยค่ะกระโดดกระโดดกระโดดนะคะกระโดดกระโดดกระโดดนะคะ กระโดดเลยค่ะ โอ้โหเกือบกระโดดนะคะแต่ทำไมมันไม่กระโดดนะคะ ขำจังเลยค่ะ โอ้โหเขาบอกว่า5ชีวิต25ชีวิตเลยนะคะ กดเข้าไปได้ไหมนะคะเนี่ยโอ้โหเสียหัวใจนะคะ เสีย robux ด้วยค่ะไม่ได้เสียหัวใจอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้หนูกำลังกระโดดไปที่ไหนนะคะ งั้นเรารับไข่นี้กันเลยค่ะนี่เราก็ เราอยากได้ข้างล่างสุดตัวข้างล่างสุดนะคะ นี่ค่ะอุ้ยมันมีเสียงด้วยนะคะโอ้โหเราไม่ได้อ่ะ เสียใจเหมือนกันนะคะเนี่ยไม่ต้องเสียใจเลยค่ะ ครั้งหน้าเราก็ได้นะคะเนี่ยโอ้โอ้ อ้าวทำไมหนูได้1ล่ะคะ ก็เพราะว่าหนูใช้ไป15อันไงล่ะคะหนูก็เลยได้ดื่ม1นะคะเมื่อกี้พูดผิดค่ะดึงเลยนะคะ ถ้าเราเดินผ่านเขาก็จะ เสีย robux ไป45 robux นะคะ โอ้อ้าวเราได้อาหารนะคะ เป็นแบบอาหารฟุตลองไม่มีหรอกค่ะฟุตลองชีสอะค่ะ หนูถามตัวเองนะคะอันที่ง่ายๆไปเข้าอันที่ยากๆนะคะเนี่ย เพราะว่าหนูเก่งนะคะ ใครเก่งกันแน่เพื่อนหรือว่าหนูคะ ตายเลยค่ะโอ้โหหนูเริ่มไม่เก่งแล้วนะคะเนี่ยโอ้โหเพื่อนเก่งคนเดียวแล้วค่ะ โอเคนะคะตอนนี้หนูกำลังเปลี่ยนเป็นตัวเดิมแล้วก็ไปเปลี่ยนหน้านะคะเนี่ย เปลี่ยนหน้าเป็นหน้านี้ดีกว่าค่ะ มันไม่เปลี่ยนหน้าให้เราอะค่ะมีตัว เดี๋ยวเราจะทำให้สปริงเราหายก็คือ อ๋อสปริงเราหายไปเลยค่ะ แล้วมันก็จะวิ่งเร็วเองนะคะเนี่ย ตอนนี้เดินเร็วกว่าเพื่อนเลยค่ะ ตอนนี้หนูกำลัง ตายเลยนะคะ โอ้เสียใจมากเลยนะคะ อ้าวตายนะคะเนี่ย เรามารอ16 15 14 13 12 11 10ตรงกล่องของขวัญนะคะมาช่วยนับกันเลยค่ะ7 6 5 4 3 2 1 0ได้รับ1นะคะแต่เราจะรอให้มันนับ2เปล่าได้ไหมคะ ได้เป็น11เลยนะคะ ตอนนี้ได้เป็น11แต่ขอลาไปก่อนกดไลค์ให้ช่องเตอรี่ชาแนล กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเตอรี่ชาแนลด้วยนะคะบ๊ายบาย